ดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ วันนี้พามาดู ผักสวนครัวค่ะ นี่มีมะกรูดด้วยนะคะ มะกรูดแตกใบสวยใช่หอมค่ะ ใบมะกรูด ทำอาหาร ต้มยำยำ ต้นงามเลยค่ะ นี่กำลังไม่โตมาก เก็บ กินกันหลายหลายบ้านตรงนี้ <laughs> นี่ค่ะ มีมะนาวด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่ใบชะพูยังอยู่อีกเวิ้งนึงค่ะนี่ค่ะ ใบชะพูเก็บไปละเอ้ยถอนไปโล่งเลยเห็นไหมคะนี่ค่ะ เหลือตรงนี้ อันนี้มะขามก็ปลูกไว้ด้วยนะคะ เนี่ยมะขามเดี๋ยวจะรอให้มันสูงแค่เอวแล้วก็จะตัดให้มันแตก ไว้เก็บกินนะคะเนี่ยไว้ทำ ไปต้มใบมะขามหรือทำกับข้าวกินได้ อันนี้มะนาวนะคะ มะนาวนี่ค่ะต้นนี้ ปลูกเม็ดนะคะเพาะเอง มะนาวนี่เอามาจากอุตรดิตถ์นะคะ ดกมากน้ำเยอะนี่ค่ะ เอามาจากอุตรดิตถ์ น้ำเยอะมาก เดี๋ยวพามาดู ตรงนี้ค่ะมีกล้วยสองหวีเดี๋ยวพามาดูสองเครือเดี๋ยวพามาดูนะคะแบบ นี่ค่ะพามาดูกล้วยสองเครือนี้ใหญ่อะค่ะเนี่ยลูกโตแล้วเนี่ยค่ะ กล้วย อุ้ยสุกแล้วนี่ ลูกล่างสุกแล้วเดี๋ยวตัด นี่ค่ะ สุกพร้อมกัน นี่ค่ะกล้วย สองเครือมีหลายเครือค่ะมี 4-5 เครือ อันนี้ก็ อีกเครือ อยู่บน มันออกแล้วมันมาค้างอยู่บน ต้นกล้วย <laughs> นี่ค่ะ นี่ ตรงนั้นอีกเครือหนึ่ง แล้วก็ข้างหน้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งทั้งหมดอ่ะ 1 2 3 4 6 เครือค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูต้นนี่มะนาวบ้านอีกต้นหนึ่งปลูกลงดินค่ะแล้วเวลาโตมารากจะทน ลูกใหญ่น้ำเยอะค่ะนี่ค่ะส่วนอันนี้ผักหวานนะคะ เนี่ยผักหวาน เดี๋ยวตัดตอนนี้เอาลงดินตอนแรกอยู่ในกระถาง นี่ค่ะ แต่มันเป็นผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านก็ไม่เหมือนผักหวานป่าแต่ก็ยังดีค่ะแตกแล้วได้เก็บกิน ดูใบยะนางค่ะ ใบยะนางงามมากเลย นี่ค่ะ ยอด ใบใหญ่ๆ เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ว่าจะทำหมกหน่อไม้อะค่ะใส่หมูสามชั้นอร่อยมาก มาเคยมากินเป็นที่นี่ <laughs> ไม่เคยกินหมกมาก่อนนะเพิ่งมากินเป็นที่นี่ ค่ะ เดี๋ยวพาดูชะอมนะคะ เมื่อวานลงชะอม หกต้นนะคะ เดี๋ยวพาดู อันนี้ชะอมต้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ แตกใบตัด เนี่ย นี้ลงอีก นี่ค่ะ เดี๋ยวพาตรงโน้นก็มีลงชะอม โล่งเลยค่ะนี่ค่ะ ถอนใบชะพูเมื่อวาน โล่งเลย ค่ะ ให้ดูมะปราง <laughs> เมื่อเช้าสอยมะม่วง3ฤดูไป อันนี้สงสัยลมตีร่วง นี่ค่ะร่วง เดี๋ยวพาไปดูชะอมที่ปลูกเมื่อวานอีกที่หนึ่งนะนี่กระชายค่ะ อันนี้ชะอมนี่ปลูกเมื่อวานค่ะ นี่1กอแตกอะค่ะ ซื้อมากิ่งละ10 บาทนะคะ เดี๋ยวเวลามันแตกมันก็จะโตมันก็จะแตกเยอะ นี่ค่ะ ปลูกเป็นแนวเลยค่ะ ชะอม แต่ต้นนี้ปลูกนานแล้วค่ะนี่ค่ะ ใหญ่แล้วต้นนี้ ค่อยตัดอยู่เรื่อยค่ะ ผักสวนครัวรั้วกินได้ กล้วยไม้งามค่ะนี่ค่ะ โอเค บายก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ